ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พา ท่านผู้ชมนะครับมาดูข้าวมะลินะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ นี่ก็ ระยะเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ออกมาดูอีกทีนะครับ ข้าวเหลืองสุกแล้ว อันนี้ก็สองแปลงใหญ่ ๆ นะครับ ที่หว่านชุดก่อนนะครับ เมื่อไม่นานนะครับ ก็ออกมาดูนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ออกมาดูอีกครั้งหนึ่ง ก็สุกเรียบร้อยนะครับ เริ่มเหลือง อันนี้ไม่ถึง แดดแรงๆครับไม่ถึง2 อาทิตย์ก็สุก ถ้าแดดดีๆแดดแรงๆเลยอาทิตย์เดียวก็สุกหมดนะครับนี่ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ4 เอเคอร์นะครับ4 เอเคอร์ สองแปลงใหญ่ๆนะครับ ก็ราคาข้าวมะลิช่วงนี้นะครับ ก็บางพื้นที่นะครับ ก็อยู่ที่15 บาทนะครับ บางพื้นที่ก็อยู่ที่12 บาทนะครับ มันบางทีก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ เขตสุรินทร์นะครับ เขตบุรีรัมย์นะครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็อีกประมาณอีก หน่อยหนึ่งครับ น้ำก็ เริ่มลดแล้วนะครับ ก็มีข้าวที่สุก ฝั่งโน้นนะครับ มองไกลไกลๆด้านโน้นนะครับท่านผู้ชมก็เกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ ข้าวตั้งๆนี่รีบเกี่ยวไว้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เพราะว่า บางทีลมมาแรงๆครับ ข้าวล้มนะครับ มันก็จะเกี่ยวยากครับ เกี่ยวไปก็ มันจะ มีน้ำเลยนะครับ บางพื้นที่ก็จะมีน้ำนะครับ นี่นะครับ พอข้าวล้มมาเกี่ยวไปรถเกี่ยวมันจะ ตีลงน้ำนะครับ มันก็ ตากช้าแห้งครับ แต่ถ้ามันอยู่ สูงๆแบบนี้นะครับ มันเกี่ยว ไปตากแล้วมันแห้งเร็วนะครับ ถ้าเราจะเก็บไว้กินไว้ทำพันธุ์ก็เก็บได้ หลายปีนะครับ แต่ถ้าเรา เกี่ยวเลยขายเลยนะครับ ก็จะมีค่าความชื้นหักนิดหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยว ผืนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ติดต่อรถเกี่ยวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ไม่นานครับ จะได้เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ออกมาดูก่อน มาดูอีกทีหนึ่งสุกแล้ว ราคาข้าวปีนี้นะครับก็ อยู่ที่ประมาณ 10 บาทถึง 15 บาทนะครับ ก็อาจจะมีขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ พามาดูข้าวในทุ่งนานะครับ ปีนี้ก็พอได้อยู่ครับท่านผู้ชม ใช้เวลาหว่านครึ่งวันนะครับ ใช้รถเกี่ยวก็น่าจะ ถ้าไม่ติดไม่อะไรก็ คงจะ ไม่ถึงวันนะครับถ้า รถสภาพดีแล้วก็ ไม่ติดลมติดอะไรนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็จะเกี่ยวง่ายนะครับ แต่ถ้า น้ำยังขังเยอะนะครับก็มีโอกาสรถติดครับก็เสียเวลานะครับ แต่ถ้า น้ำแห้งหน่อยนะครับก็เกี่ยวก็จะง่ายนะครับ อันนี้ก็จะ เก็บไว้ด้วยแล้วก็ขายด้วยครับเพราะว่ากินไม่หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า พื้นที่มัน ก็ ใหญ่พอประมาณอยู่นะครับ นู่นครับสุดถึงกระท่อมเลยนะครับ ประมาณนู่นเลย ครับเดี๋ยวยังไง จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากรัฐบาลด้วยนะครับไอ้ ข้าวก็ขึ้นราคา สูงๆหน่อยนะครับไม่ใช่ว่ากดขี่ชาวไร่ชาวนานะ ข้าวของอย่างอื่นขึ้นนะครับ ข้าวปลา ชาวไร่ชาวนานะครับ ก็ต้องขึ้นด้วยนะ ฝาก เดี๋ยวถ้าผมเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้หมดเลยแหละ20-30 บาทนี่สบาย ก็ฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ